สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับระดานะคะ ในหัวข้อ 5 ขนมหวานไตระยะ 4 ระยะ 5 ทานยังไงให้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ โดยเฉพาะในระยะท้ายๆ ต้องควบคุมการทานอาหารรวมถึงขนมผักผลไม้ด้วยนะระดาก็นำตัวอย่าง 5 ขนมหวานมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าควรจะทานยังไงบ้าง แบบไหนที่จะปลอดภัยไม่ส่งผลต่อผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะท้ายๆนะคะก่อนอื่นไตระยะ 4 ระยะ 5 ดูอย่างไรดาขอทบทวนนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบว่าไตระยะ 4 ระยะ 5 ดูจากไหน ถ้าเพื่อนๆมีผลเลือดอยู่ในมือนะคะ ลองเอามาดูได้ค่ะว่าที่คุณหมอบอกว่าเป็นไตระยะ 4 ระยะ 5 ค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าค่าไตสำคัญนะคะ เพื่อที่จะนำมาประกอบกับการคุมอาหารจัดอาหารในแต่ละวันของผู้ป่วยไตเสื่อมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าค่าไตหลักๆเลยนะคะ จะมีอยู่ 3 ค่าค่ะ ค่าแรกก็คือ BUN นะคะ BUN เป็นค่าของเสียตัวหนึ่งที่เกิดจากเราทานอาหารโปรตีนเข้าไปนี่แหละค่ะ เมื่อไตเสื่อมแล้วทำให้ค่า BUN สูงหรือว่าเกินนั่นเองนะคะ โดยค่าปกติไม่ควรเกิน 20 ค่ะ ไม่ควรเกิน 20 แต่ว่าคนที่เป็นไตเสื่อม โดยเฉพาะไตเสื่อมในระยะท้ายๆที่ระดาเจอสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาปรึกษา ก็จะอยู่ที่ 80 หรือ 100 เลยทีเดียวนะคะ ในระยะท้ายๆ ซึ่งก็ต้องจำกัดการทานโปรตีนมากให้มากขึ้นแล้วค่ะ ในค่า BUN นะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าจำยังไงดีก็คือยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ค่า BUN ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ค่าที่2นะคะคือครีเอตินีนครีเอตินีนก็เป็นค่าของเสียอีกตัวหนึ่งที่จะบ่งบอกการทำงานของไตนั่นเองค่ะ เพราะปกติครีเอตินีนก็จะถูกขับออกทางไตเช่นกัน พอไตเสื่อมค่าครีเอตินีนในเลือดสูงนะคะ ไม่สามารถที่จะขับออกจากร่างกายทางไตเราได้ ค่าครีเอตินีนปกตินะคะ ผู้หญิงจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1.1 ค่ะ ผู้ชายไม่เกิน 1.2 บางที่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปดูตามอินเทอร์เน็ต หรือว่าในใบตรวจเลือดอย่างเงี้ยอาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะดูได้จากใบตรวจเลือดได้เลยค่ะ ใบตัวอ้างอิงนะคะ จะอยู่ด้านหลังของผลตรวจเลือดของท่านนะคะ ค่าครีเอตินีนนะคะ เราก็จำง่ายๆค่ะว่ายิ่งน้อยยิ่งดี ถ้าสูงมากๆนี่ก็จะทำให้ค่าเขาเรียกว่าเป็นในระยะท้ายๆแล้ว เพราะว่าครีเอตินีนจะเอาไปครีเอตินีนนะคะ จะเอาไปคำนวณเป็นค่าที่3นะคะคือ GFR ไปคำนวณเป็นระยะไตนั่นเองค่ะนั้นถ้ามากก็จะทำให้การกรองของไตนั้นไม่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการกรองของไตก็คือ GFR นะคะเขาจะเอาครีเอตินีนนี่แหละค่ะไปคำนวณเป็น GFR ดูในใบตรวจเลือดนะคะ บางที่ก็จะเขียน EGFR ได้นะ ลองดูนะคะ GFR หรือว่า EGFR เป็นค่าอัตราการกรองของไตค่ะ โดยที่คนปกตินะคะจะอยู่ที่ 100 ถึง 120 แต่ถ้าอายุมากขึ้นค่า การกรองของไตก็จะลดลง แต่โดยปกติเขาก็จะลดลงปีละ 1% แบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่ๆลดลงไปปีละ 5% 10% แบบนี้ก็ถือว่าผิดปกติแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ไขมันความดันเกาต์แบบนี้ก็ให้สังเกตว่าถ้าค่าการกรองของไตนะคะ ลดลงไปเร็วๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังได้นะหรือว่าผู้ที่ทานยาเป็นประจำโดยเฉพาะยาแก้ปวด ยารักษาปวดเข่าปวดข้อแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ไตเสื่อมหรือว่าไตวายได้เช่นกันค่ะค่า GFR เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาจะไปแบ่งเป็นระยะไตค่ะ ค่า GFR จำว่าค่า GFR ยิ่งมากยิ่งดีเพื่อนๆลองไปดูนะคะว่าถ้าเรายังอยู่ที่ 100 นี่ก็ถือว่าโอเคเลยละค่ะนะแต่ว่าถ้าท่านที่สูงอายุค่า GFR ก็จะลดลงบ้าง แต่ก็ไม่ควรลดลงมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าค่า GFR แบ่งเป็นระยะไตยังไงบ้างค่ะ ความเสื่อมของไตนะคะ ความเสื่อมของไตแบ่งเป็น 5 ระยะค่ะ ไตเสื่อมนะคะ ไตเสื่อมในระยะแรกหรือว่าในระยะที่1เนี่ย ค่า GFR จะยังมากกว่า 90 อาจจะเป็น 91 92 แบบนี้นะคะ ในระยะที่2นะคะ GFR อยู่ที่ 60 ถึง 89 ค่ะ โดยที่ในระยะ 1 และระยะ 2 นี้นะคะ คุณหมอส่วนใหญ่ก็จะยังไม่บอกคนไข้นะคะว่า GFR เริ่มลดลงแล้ว เพราะว่าในทางการแพทย์เขาจะนับที่น้อยกว่า 60 หรือในระยะที่ 3 นั่นเองค่ะถ้าในระยะแรกและระยะที่ 2 ไม่มีโปรตีนรั่วนะคะ หรือว่าไม่มีความผิดปกติเกี่ยวกับไต เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะวินิจฉัยร่วมกันกับอีกหลาย ๆ วิธีนะคะ แล้วก็ในระยะที่ 3 ในระยะที่3เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะ คือ 3A และก็ 3B ระยะ 3A จะอยู่ที่ค่าระยะ 3A นะคะ ค่า GFR จะอยู่ที่ 45-59 ค่ะที่เขาต้องแบ่งเป็น2ช่วงเพราะว่าถ้าช่วงกว้างแล้วอ่ะเหมือนคือเดี๋ยวคนไข้อะไรเงี้ยหรือว่าคนป่วยอะค่ะก็จะไม่ได้ตระหนักหรือว่าเร่งเขาเรียกว่ามาดูแลตัวเองหรือว่าจำกัดอาหารนะคะ ก็ยังชะล่าใจว่าอยู่ในระยะที่ 3 แต่ถ้าแบ่งเป็น 3A กับ 3B แล้วเนี่ยพอตกลงไป 3B นะคะ อันนี้ต้องรีบแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้ว 3A ก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองนะคะ แต่ก็ยังชะล่าใจกันอยู่ ก็เลยต้องแบ่งเป็นแบบนี้นะคะว่า 3B นี่อันตรายแล้วนะ จะไประยะ 4 แล้วนะแบบนี้ค่ะและในระยะ 3B GFR จะอยู่ที่ 30 ถึง 44 และส่วนใหญ่นะคะ อาการของโรคไตหรือว่าไตเสื่อมไตวายเรื้อรังเนี่ยในระยะ 3A ก็จะยังไม่เยอะแต่ 3B ก็จะเริ่มมีมาบ้างแล้ว เช่นบวมนะคะ บวมที่เท้า บวมที่หน้าแข้ง หรือว่าปัสสาวะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ แต่ก็ยังไม่มากนะคะ พอในระยะ 4 ระยะ 4 GFR จะอยู่ที่ 15-29 ค่ะ ในระยะ 4 นี่แหละค่ะที่อาการจะค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ ปัสสาวะเริ่มน้อยลงนะคะ หรือว่าบางท่านก็มีน้ำท่วมปอดด้วย เหนื่อยหอบหายใจติดขัดแบบนี้นะคะ นอนราบไม่ได้ ต้องนอนหมอน2ใบ3ใบ หรือบางท่านต้องนอนหลับเลยแบบนี้ค่ะ ต้องนอนแบบว่า ต้องนั่งหลับเนาะหรือบางท่านต้องนั่งหลับเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในระยะ4นี่อาการก็จะเริ่มเยอะและในระยะ5 GFR จะน้อยกว่า 15 แล้วล่ะค่ะในระยะ5 GFR น้อยกว่า 15 อันนี้อาการก็จะเต็มเลยนะเต็มแบบคือเป็นทุกอย่างเลยนะคะก็จะนอกจากที่อาการที่บอกมาในระยะ4ก็จะมีเรื่องของซีดนะคะเข้ามาด้วยอาการซีดหรือบางคนก็จะมีอาการทางด้านหัวใจร่วมด้วยนะคะเพราะว่าไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันเชื่อมโยงกันนะคะถ้าไตเสื่อมมากๆหัวใจก็ทำงานหนักด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะคุยเรื่องฟอกไตกับคนไข้นะคะในระยะที่5นี้เพราะว่าค่า GFR เริ่มน้อยลงแล้วหรือว่าบางท่านไม่มีปัสสาวะและบางท่านก็มีน้ำท่วมปอดก็จะต้องฟอกแบบนี้ค่ะแต่ว่าถามว่าเราไม่ฟอกได้ไหมหรือว่ามาคุมอาหารได้ไหมอันนี้คือต้องเป็นเคสเคสไปนะคะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วดูว่าโรคร่วมเป็นยังไงอาการเป็นยังไงแล้วค่า GFR จะต่ำกว่า 15 เนี่ยคือเท่าไหร่นะคะยังเป็น 14 13 ไหมหรือว่าเป็นเหลือแค่ 2% หรือ 3% แบบนี้นะคะก็ต้องคุยกับคุณหมอปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ดูค่ะแต่ว่าถ้าท่านยังอยู่ในระยะ 4 ส่วนใหญ่ก็จะคุมอาหารแล้วก็ชะลอการฟอกไตได้นะคะหรือว่าระยะที่ 5 ตอนต้นๆก็มีทำได้เหมือนกันค่ะแต่จะต้องเคร่งครัดมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นไต 5 ระยะนะคะโดยที่ดูจากค่า GFR ค่ะทีนี้วันนี้ที่ระดามาเน้นระยะ 4 ระยะ 5 นะคะมาเน้นที่ระยะ 4 ระยะ 5 เพราะว่าส่วนใหญ่ระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ย ส่วนใหญ่ระยะ 4 ระยะ 5 ค่าแร่ธาตุค่าเกลือแร่นะคะก็จะต้องคุมด้วยในระยะต้นๆนี้ก็จะยังไม่เคร่งครัดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการทานอาหารหรือว่าการทานขนมที่เราทานแต่ละวันเนี่ยค่ะก็สำคัญมากในระยะ 4 ระยะ 5 เพราะว่าถ้าทานผิดเนี่ยก็จะทำให้อาการยิ่งหนักไปนะหนักขึ้นหนักขึ้นแบบนี้นะคะนรดาก็เลยขอเน้นสำหรับไตระยะ 4 ระยะ 5 นะคะว่าจะทานอาหารยังไงบ้างในระยะต้นๆนี้ก็จะทานได้เยอะกว่านะคะ ทีนี้ในผลเลือดแนะนำมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะในผลตรวจเลือดของผู้ป่วยในระยะท้ายๆก็จะต้องมีครบเลยนะคะทั้ง ค่าไตแล้วก็ค่าเกลือแร่หรือค่าแร่ธาตุนะคะค่าไต3ค่าเมื่อกี้นะคะคือ BUN ครีเอตินีนแล้วก็ GFR นะคะหรือว่า eGFR 3 ค่านี้ เดี๋ยวเรามาดู 3 ค่านี้ก่อนนะคะ BUN สำหรับท่านนี้ก็คือ 144.4 ซึ่งสูงมากเลย ค่าปกติเมื่อกี้บอกว่าไม่ควรเกิน 20 ใช่ไหมคะ แต่ท่านนี้อยู่ในระยะ 5 แล้ว ค่า BUN สูง อาการที่มีก็คือมีอาการบวม คันนะคะ มีการของเสียข้าง เริ่มทานข้าวไม่ได้แล้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ครีเอตินีน 9.96 ก็สูงมากเช่นกันนะคะ พอเอาครีเอตินีนไปคำนวณเป็น GFR ท่านนี้อยู่ที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นไตระยะที่ 5 ไตวายระยะสุดท้ายแล้วนั่นเองค่ะ และ ค่าเกลือแร่นะคะก็จะมีโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะที่ผู้ป่วยไตเสื่อมจะต้องจำกัดการทานค่ะโดยโซเดียมเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของเครื่องปรุงที่เรารู้จักกันดีนะคะและก็อยู่ในอาหารแปรรูปเค้กเบเกอรี่ต่างๆผงปรุงรสผงชูรสแบบนี้นะคะก็เป็นโซเดียมทั้งโซเดียมเค็มและโซเดียมไม่เค็มก็ต้องควบคุมทั้งหมดค่ะและในโพแทสเซียมจะอยู่ในผักและก็ผลไม้นะคะสำหรับท่านนี้ก็เกิน อยู่ในผักผลไม้ก็ต้องจำกัดการทานผักผลไม้พืชหัวต่างๆที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะและฟอสฟอรัสนะคะ 6.8 ส่วนใหญ่ในระยะที่ 5 ก็ได้เกลือแร่และธาตุจะเกินนะคะสำหรับท่านนี้ก็คือเกินอยู่ 2 ตัวก็คือโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสก็ต้องคุมทั้งคู่นะคะ ท่านสามารถดูได้จากใบตรวจเลือดถ้าเกิดว่าค่าสูงเนี่ยนะคะก็จะเป็นลูกศรขึ้นค่าต่ำก็จะเป็นลูกศรลงแบบนี้นะคะคือต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่าเกินเกณฑ์แบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างผลตรวจเลือดนะคะที่เรานำมาให้ดูท่านไหนที่มีผลตรวจเลือดอยู่ในมือก็เอามาดูได้เลยค่ะ ก่อนที่จะถึงตัวอย่างของขนมหวานที่ระดานำมาฝากวันนี้5ตัวอย่างแชร์เพื่อนๆนิดนึงนะคะว่า ถ้าเราจะทานขนมหวาน ในผู้ป่วยนะคะ ในไตระยะ4ระยะ5เนี่ยถ้าจะทานขนมหวานจะดูอย่างไรบ้างนะคะในไตระยะ4ระยะ5ถ้าจะทานขนมหวานต้องดูอะไรบ้างก็คือ 1 โปรตีนค่ะเพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะท้ายๆก็ต้องจำกัดการทานโปรตีนนะคะ และถ้าเป็นขนมหวานก็เลยต้องแนะนำ นะคะแนะนำเป็นแป้งปลอดโปรตีนหรือโปรตีนต่ำนะคะเพราะว่าเราจะทานโปรตีนจากอาจจะมีเนื้อสัตว์บ้างเล็กน้อยถ้าค่า BUN ยังไม่สูงมากนะคะแล้วมีข้าวอีกแล้วมีอาหารอื่นๆอีกที่เป็นโปรตีนเพราะฉะนั้นถ้าทานของหวานนะคะก็เลยต้องแนะนำในส่วนของแป้งปลอดโปรตีนหรือว่าที่มีโปรตีนต่ำค่ะจะดีกว่าก็จะเป็นตัวอย่างเช่นวุ้นเส้นเส้นเซี่ยงไฮ้นะคะแป้งมันหรือว่าแป้งมันสำปะหลังเนี่ยนะคะแป้งข้าวโพดหรือว่าสาคูอันนี้เป็นแป้งปลอดโปรตีนเพื่อให้ผู้ป่วยนะคะมีพลังงานหรือว่าได้ทานของหวานนะคะที่อยากจะทานก็จะต้องใช้แป้งกลุ่มนี้นะคะคือแป้งปลอดโปรตีนหรือว่าโปรตีนต่ำเอามาทำขนมหรือว่าไปซื้อทานนะคะเดี๋ยวมาดูเทคนิคว่าถ้าเราทำเองเราจะทำยังไงแล้วก็ถ้าซื้อทานแล้วจะทำยังไงนะคะ นี่ตัวที่2ที่ต้องคุมนะตัวที่2ที่ต้องคุมก็คือโพแทสเซียมเมื่อคุมโพแทสเซียมนะคะนั่นหมายถึงว่าของหวานส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรคะเป็นเผือกเป็นมันฟักทองอะไรพวกนี้ซึ่งมีโพแทสเซียมสูงนั้นก็ถ้าจะทานของหวานในผู้ป่วยไตระยะ4ระยะ5ก็ควรจะเลี่ยงพืชหัวนะคะเช่นเผือกมันกะทิฟักทองแบบนี้ค่ะ ตัวที่3ก็คือคุมฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสมีมากในไข่แดงและขนมไทยนะคะ ขนมโดยเฉพาะขนมไทยเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของไข่แดงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นจะต้องเลี่ยงไข่แดงผลิตภัณฑ์จากไข่แดงนะคะ ขนมไทยทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนแบบนี้ก็ต้องเลี่ยงด้วยเหมือนกันค่ะ และที่จะอยู่ในเค้กเบเกอรี่นะคะ เค้กขนมปังเบเกอรี่ก็จะมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง อันนี้ก็ต้องเลี่ยงค่ะ อันนี้คุมตัวที่3นะคะครบแล้วคือสรุปนะคะว่ามี3ตัวที่เราควรจะคุมนะคะ3ตัวโปรตีนโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะนะแล้วก็ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะนี่เรานำมา5ขนมนะคะ5ขนมหวานที่ไตระยะ4ไตระยะ5ทานได้แต่ทานยังไงให้ปลอดภัยบางท่านบอกว่าทานได้ก็ทานใหญ่เลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าต้องระวังอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวนี้ตัวแรกนะคะมาดูกัน ตัวแรกคือซาหลิมค่ะซาหลิมทำไมถึงทานได้นะคะในส่วนของเส้นซาหลิมนะคะ เขาจะเป็นแป้งถั่วเขียวอันนี้เป็นโปรตีนต่ำทานได้บางเจ้านะคะหรือว่าบางที่ถ้าเราทำเองจะใช้วุ้นเส้นได้นะคะเพื่อนๆสามารถหาสูตรจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะก็จะเป็นซาหลิมจากวุ้นเส้นอันนี้ก็คือเป็นแป้งปลอดโปรตีนเลยก็สำหรับเส้นนะคะทานได้และในส่วนของน้ำกะทิเนี่ยคือต้องให้ระวังนิดนึงในส่วนของน้ำกะทินะคะความหวานไม่หวานมากเวลาทานนะคะก็ไม่ต้องซดน้ำเยอะนะคะถ้าเราซื้อทานเนี่ยถ้าเลี่ยงน้ำได้ก็จะดีเลยทานเส้นนะคะหนึ่งถ้วยขนมเนี้ยค่ะทานเส้นหมดได้น้ำไม่ต้องทานก็ได้แต่ถ้าเราจะทำเองทางเลี่ยงก็คือใช้ กะทิธัญพืชนะคะใช้กะทิธัญพืชแทนกะทิธัญพืชมีขายค่อนข้างเยอะนะคะในห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีขายสามารถทำได้แล้วก็ตัวเส้นก็ทำจากวุ้นเส้นแบบนี้นะคะก็จะสบายใจกว่าแต่ถ้าไปทานข้างนอก เป็นเส้นของซาหลิมอย่างเงี้ยค่ะก็ทานได้เช่นกันแต่ไม่แนะนำให้ทานน้ำนะคะไม่ต้องซดน้ำเข้าไปเพราะว่าจะมีทั้งความหวานปริมาณน้ำที่ทานเข้าไปเพราะว่าไตระยะ4ระยะ5ต้องจำกัดการดื่มน้ำด้วยน้ำที่ต้องจำกัดก็คือน้ำทุกอย่างนะคะน้ำดื่มขนมหวานแกงข้าวต้มแบบนี้ค่ะก็จะต้องคุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะทานขนมหวานควรจะหลีกเลี่ยงการซดน้ำแล้วถ้าทำเองก็อาจจะได้บ้างเล็กน้อยนะคะต้องอยู่ที่ปริมาณว่าทานได้เท่าไหร่ค่ะ ตัวที่2นะคะ ขนมชั้นทำจากแป้งปลอดโปรตีนแป้งมันนะแป้งมันสำปะหลังเนี่ยคือได้คือเราสังเกตว่าถ้าเป็นแป้งที่ทานได้นะคะจะเป็นแป้งที่สุกแล้วจะมีความใสก็จะเป็นแป้งมันคือทานได้จำแบบนี้ในส่วนของขนมต่างๆที่นอกเหนือจาก5ชนิดที่เรานำมาวันนี้นะคะถ้าสังเกตว่ามีความใสอย่างนี้ก็จะทานได้ค่ะทีนี้ขนมชั้นต้องระวังเรื่องอะไรก็ต้องระวังเรื่องความหวานนะ ขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นนี่ต้องระวังเรื่องความหวาน นะคะถ้าทำทานเองก็จะดีมากเลยทีนี้ถ้าส่วนผสมเราไปดูเขาก็จะมีน้ำตาลแล้วก็กะทิด้วยแต่กะทิที่เขาผสมนะไม่มากก็ไม่เป็นไรพอทานได้ไม่เหมือนเป็นน้ำกะทิที่เอามาราดนะคะนี่ก็คือทานได้อยู่แต่ความสำคัญเลยก็คือต้องดูเรื่องของความหวานนะคะทำทานเองได้นานๆทำเองทีนึงก็โอเคหรือว่าไปซื้อข้างนอกก็ให้เลือกร้านที่ไม่หวานมากแบบนี้นะคะและเวลาทานก็อาจจะไม่ได้ทานหมดทั้งก้อนนะคะอาจจะทานสักครึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะก็ได้แล้วก็คือให้ดูปริมาณเอาค่ะ ขนมตัวที่3คือลอดช่องสิงคโปร์ค่ะลอดช่องสิงคโปร์ก็ทำจากแป้งมันสำปะหลังเช่นเดียวกันนะคะสังเกตว่าเส้นก็จะใสๆผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะ4ระยะ5นะคะก็ทานได้ค่ะและข้อควรระวังคืออะไรนะคะลอดช่องสิงคโปร์บางที่เขาใส่ขนุนค่ะ ต้องดูท็อปปิ้งเนาะต้องดูที่เขาใส่เข้าไปเพิ่มนะคะคือในส่วนของเส้นเนี่ย ในส่วนของเส้นที่ทานได้นะคะของเส้นทานได้และในส่วนของน้ำให้ระวังเรื่องปริมาณเช่นเดียวกันนะคะว่าไม่แนะนำให้ซดน้ำแล้วก็มีกะทิด้วยนะคะก็โพแทสเซียมเนาะเพราะฉะนั้นทานเส้นนะคะจะดีที่สุดค่ะก็คือทานเส้นที่มันเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะคะในส่วนของลอดช่องสิงคโปร์ก็คือทานเส้นและท็อปปิ้งบางที่เขาอาจจะใส่ท็อปปิ้งตัวอื่นนะคะเราก็ดูเอาว่า นี่อันนี้ขนุนไม่ได้นะขนุนจะมีโพแทสเซียมสูงค่ะอันนี้เลี่ยงเลยค่ะเพื่อนลองไปดูนะคะว่าถ้าเขาใส่อย่างอื่นเข้าไปนะใส่อย่างอื่นเข้าไปก็ให้ดูว่าตัวที่เขาใส่เข้าไปมันเป็นตัวที่เราต้องจำกัดการทานหรือเปล่าถ้าเราไม่ต้องจำกัดการทานชนิด นั้นๆก็ทานได้นะคะแต่ขนุนนี้โพแทสเซียมสูงมีผู้ป่วยบางท่านนะคะที่เข้ามาปรึกษาหรือว่าที่ระดาเข้าไปดู ในเว็บต่างๆนะคะก็มีคนที่ทานขนุนนะคะแล้วมีแบบหายใจติดขัดก็มีนะคะเพราะนั้นต้องระมัดระวังค่ะส่วนของลอดช่องสิงคโปร์ก็คือสรุปอีกทีนึงลอดช่องสิงคโปร์ก็คือเส้นทานได้นะคะน้ำทานแต่น้อยหรือว่าไม่ทานเลยก็จะดีที่สุดก็พวกท็อปปิ้งต่างๆนะคะโดยเฉพาะในตัวอย่างนี้ก็จะมีขนุนอยู่นะคะก็ให้เลี่ยงเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสาคูเปียกตัวที่4นะคะสาคูเปียกสาคูเปียกต้องระวังอะไรนะในส่วนของสาคูทานได้นะตัวสาคูทานได้นะคะแล้วก็ในกะทินะคะ ในส่วนของกะทิหรือว่าน้ำมันเนี่ยก็เพราะมันเป็นกะทิเข้มข้นนะคะกะทินี่เลี่ยงดีกว่าแต่ถ้าทำทานเองเป็นกะทิธัญพืชอย่างนี้ก็ทานได้ค่ะเพราะว่าสาคูเปียกน้ำก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเขาก็จะราดหัวกะทิมานิดนึงอย่างนี้นะคะหรือว่าเราใช้เป็นกะทิธัญพืชราดไปนิดนึงอย่างเงี้ยทานได้ค่ะแต่ในส่วนของชิ้นมะพร้าวเลยนะคะในนี้จะเป็นชิ้นมะพร้าวเลยขอให้เลี่ยงนะคะเพราะว่าเป็นโพแทสเซียมสูงถ้าบอกว่าท่านยังมีโพแทสเซียมต่ำหรือว่าค่อนไปทางต่ำกินสักชิ้น2ชิ้นแบบนี้นะคะถ้าเรารู้ผลเลือกของตัวเองเราจะรู้ว่าทานอะไรได้ไม่ได้แต่สำหรับท่านที่เป็นระยะ5หรือว่าค่าโพแทสเซียมค่อนไปทางสูงแล้วตัว มะพร้าวก็ควรเลี่ยงดีกว่าสาคูเปียกนะคะเขาจะใส่ ข้าวโพดนะคะข้าวโพดนี่ก็อยากจะให้เลี่ยงเหมือนกันเพราะว่าไหนจะมีโพแทสเซียมนะคะมีโปรตีนมีพิวรีนป่วยไตเสื่อมจะมีอาการหรือโรคร่วมค่อนข้างเยอะแล้วก็เน้นว่าถ้าเป็นสาคูเปียกก็คือทานสาคูนะคะถ้าทำเองก็ทานสาคูกับกะทิได้แบบนี้ข้างนอกก็เลือกทานในส่วนที่ไม่ได้อยู่ในข้อจำกัดของเราสาคูทานได้แต่ว่าถ้ามีตัวที่มาใส่ด้วยเช่นมะพร้าวข้าวโพดแห้วที่เขานิยมเอามาใส่ในสาคูอันนี้ก็เลี่ยงไปเราสามารถเลือกทานได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมหวานทุกชนิดก็ให้แบบเลี่ยงความหวานนิดนึงค่ะเพราะว่าจริงผู้ป่วยไตเสื่อมส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของเบาหวานร่วมด้วยอยู่แล้วนะคะและน้ำตาลหรือว่าความหวานก็ศัตรูกับเรื่องของหลอดเลือดเราอยู่แล้วนะให้เลี่ยงของความหวานด้วยค่ะ นี่ตัวสุดท้ายคือเฉาก๊วยเฉาก๊วยก็ให้เลี่ยงน้ำตาลค่ะเลี่ยงน้ำตาลนะคะ เลี่ยงน้ำตาลตัวเนื้อเฉาก๊วยทานได้ค่ะ ในส่วนของน้ำนะคะให้จำกัดจริงๆในน้ำที่เขาให้มานะคะถ้าเป็นแบบนี้จะดีกว่า ถ้าเป็นแบบที่ไม่ใส่นมนะคะบางที่ใส่นมใส่น้ำกะทิแบบนี้ค่ะ ให้เลี่ยงดีกว่า เฉาก๊วยอีกทีนึงนะคะเฉาก๊วยก็คือตัวเนื้อเฉาก๊วยทานได้แล้วก็ตัวน้ำนี่ขอให้เป็นแบบที่ไม่ใส่นมและไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะและน้ำเนี่ยก็คือให้ทานแต่น้อยนั้นถ้าเราอยากทานเฉาก๊วยให้เลือกทานที่เนื้อเฉาก๊วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของขนมหวานนะคะทั้ง 5 ชนิดที่ระดานำมาฝากเพื่อนๆสามารถนำหลักการนะคะเพื่อนๆสามารถนำหลักการที่ระดานำมาแบ่งปันวันนี้ถ้าจะไปทานอาหารชนิดไหนทานขนมชนิดไหนก็ใช้หลักการเดียวกันได้ค่ะขอให้เป็นแป้งปลอดโปรตีนโพแทสเซียมต่ำฟอสฟอรัสต่ำก็ไม่หวานคุมการทานน้ำแล้วก็เรื่องของกะทิก็เป็นกะทิธัญพืชได้แบบนี้ค่ะก็ใช้หลักการนี้ในการที่จะทานขนมต่างๆเพราะบางท่านเป็นโรคไตทานอะไรไม่ได้เลยจริงๆแล้วยังทานอะไรได้อีกเยอะนะคะถ้าเราเข้าใจโดยเฉพาะเข้าใจผลตรวจเลือดเราก่อนเข้าใจผลตรวจเลือดเราทั้งค่าไตแล้วก็ค่าเกลือแร่ค่าแร่ธาตุเราก็จะรู้ว่าจะทานอะไรได้บ้างนั่นเองสำหรับวันนี้ระดาก็นำ5ขนมหวานมาฝากเพื่อนๆลองไปหาดูหรือว่าลองทำทานดูได้ค่ะสำหรับเพื่อนท่านไหนถ้ามีคำถามนะคะกับอาหารชนิดไหนทานได้ทานไม่ได้หรือว่าการดูแลผู้ป่วยโรคไตก็สามารถติดต่อระดาเข้ามาได้นะคะที่ Line ID @gelbyrada ค่ะระดายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวจะมี Line แล้วก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านหลังนะคะก่อนที่เราจะจบไลฟ์วันนี้นะคะระดาฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่คุมอาหารแล้วแต่ว่าค่าไตยังไม่ดีขึ้นหรืออยากให้ดีขึ้นมากกว่านั้นและอยากจะใช้สารอาหารนะคะช่วยฟื้นฟูระดาก็ได้แนะนำเพื่อนๆนะคะที่ระดาดูแลอยู่นะคะ แนะนำเรื่องคุมอาหารร่วมกันกับทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลนะคะอูมิแล้วก็ฮาร์ทอูมิซองสีเขียวจะมีสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดนก็จะดูแลเรื่องของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะที่เกิดการอักเสบนะช่วยดูแลฟื้นฟูไตส่วนฮาร์ทนะคะ HRT ซองสีเหลืองจะดูแลเรื่องของหัวใจค่ะหัวใจความดันไขมันแบบนี้นะคะว่าไตกับหัวใจเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำคู่กันเห็นผลดีมากๆสำหรับท่านที่ให้เราดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะคะเพื่อนท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สารอาหารเสริมรูปแบบเจลนะคะทานง่ายปลอดภัยทานง่ายก็คือว่าเด็ดแล้วดูดได้เลยไม่ต้องดื่มน้ำตามนะคะแต่ว่าคือผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยผู้ป่วยไตเสื่อมโดยเฉพาะไตระยะท้ายๆจะทานยาเยอะมากเลยนะคะเป็นกำๆถ้าได้ทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลนี่จะง่ายมากเพราะว่า 1 ไม่ต้องกลืนนะคะเป็นเม็ดๆและไม่ต้องดื่มน้ำตามก็ได้เพราะผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะท้ายๆต้องจำกัดการดื่มน้ำด้วยนะคะและตอนนี้นะเรามีโปรโมชั่นชุด 1 เดือนนะคะโปรโมชั่นชุด 1 เดือนสำหรับไตระยะ 3B ลงไปนะคะระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 สามารถทานชุดนี้ได้ก็คืออูมิ 2 กล่องแล้วก็ฮาร์ท1กล่องนะคะโดยที่ราคาปกติอยู่ที่ 14,000 บาทราคาโปรโมชั่นแบบโอนเงินอยู่ที่ 10,050 บาทราคาโปรโมชั่นแบบปลายทางนะคะ 10,350 บาทนั่นเองค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ดูอยู่นะคะสามารถแคปหน้าจอนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ทักระดามาได้ที่ Line ID @gelbyrada นะคะเดี๋ยวช่องทางนี้เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็จะนำไป ดูแลนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือว่าท่านที่ ดูแลอยู่นะคะแล้วเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังอยู่ไม่ว่าจะเป็นระยะไหนสามารถทานได้หมดนะคะในชุดนี้เป็นชุดบำบัดฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนไตระยะ4ระยะ5ก็แนะนำชุดนี้เลยค่ะช่องทางการติดต่อนะคะก็ที่ Line ID @gelbyrada ค่ะและเบอร์โทรค่ะ 0818144288 เพื่อนๆสามารถที่จะยิง QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะและเมื่อเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วทักระดามานิดนึงค่ะส่งสติกเกอร์มานิดนึงหรือว่าท่านไหนที่มีผลตรวจเลือดนะคะถ่ายผลตรวจเลือดชัดๆเลยค่ะส่งมาได้เลยเพราะว่าถ้าไม่ทักทายมาหรือว่าไม่ส่งสติกเกอร์มาแล้วเราจะไม่ทราบว่าท่านได้ add เป็นเพื่อนแล้วนะคะยังไงก็ทักมานิดนึงว่าอยากปรึกษาเรื่องไตนะคะหรือว่าปรึกษาเรื่องสุขภาพด้านอื่นๆก็ได้เลยเช่นกันค่ะถ้ามีผลตรวจเลือดจะดีมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะแนะนำการทานอาหารควบคู่กันกับทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนท่านไหนที่มีคำถามอื่นๆนะคะก็ช่องทางเดียวกันเลยที่ @gelbyrada หรือว่าโทรที่ 0818144288 ค่ะสำหรับวันนี้ระดาฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ